ครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาเฮียว่าส้านนะครับ วันนี้มาอัปเดตอีกทีรอบหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ปรับดินเข้าไปแล้วนะครับ เมื่อคืนเจออุปสรรคอีกแล้วครับ วันนี้ เมื่อคืนที่ฝนตกหนักนะดู แฉะหมดเลยครับ คงใช้จะทำงานไม่ได้แน่นอนวันนี้ อาจจะไปทำอย่างอื่นแทน ดูรถนะขยับเขยื้อนไม่ได้ครับ ดู ตกอย่างหนักเลยครับเมื่อคืนนี้พื้นที่ที่กำลังจะแห้งที่เราจะปรับเนี่ยนะครับ แฉะหมด นะครับ สภาพดูไม่จืดครับวันนี้ การปรับดินคงจะหยุด สำหรับวันนี้คงจะหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูที่เราปรับเมื่อวานเป็นไงบ้างนะครับ นี่นะครับ แฉะไปแล้วเป็ดแปะครับ ดูสภาพโอ้ ดูสภาพ แฉะ ดูครับพื้นที่ ที่เราจะปลูกต้นไม้หรือหญ้านะครับ นะฮะ ดูครับ โอ้ดูไม่จืดเลย ดูไม่จืดเลยครับผมแฉะ ดูครับสภาพน้ำตกกำลังทำอยู่นะครับผม ความคืบหน้าน้ำตกก็ นะครับก็ขึ้น ชั้นสองไปแล้วนะครับนี่อีกก็จะมาทำ ไปไปดูที่เราปรับเมื่อวาน นี่ครับ เละเป็นโจ๊ก ครับเละเป็นโจ๊กเลยครับ นี่ ดูว่าแฉะแค่ไหนลองลองดูครับ เละเป็นโจ๊กครับ รถวิ่งเข้าไม่ได้เลยครับ เละเป็นโจ๊กนะครับ นี่นะครับสภาพที่ดิน สภาพดินที่เราปรับกันเมื่อวาน ก็ว่าจะทำให้เสร็จครับ วันนี้น่าจะปรับให้เสร็จ แต่ที่ไหนได้ เมื่อคืนฝนตกครับ ฝนตกสภาพเละเลยนะครับ เละเลยครับผม ดูนะจากไม่มีน้ำนะครับ จากไม่มีน้ำเลยเมื่อคืนตกอย่างแรง เละเลยครับ ครับพอกลับ กลับไปดูนะครับ ดูไม่จืดเลยครับเละมากเลยนะครับ นี่ครับอุปสรรคในการจัดสวนนะครับ ถ้าฝนตกเมื่อไหร่เลยเป็นเรื่องครับ เละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะเลย เมื่อวานที่เราปรับเมื่อวานเนี่ยนะครับ ถ้าฝนไม่ตกเมื่อคืนก็คงจะเสร็จนะครับเรียบและได้ปลูกหญ้านะครับ แต่เมื่อคืนนี้ฝนตกอย่างแรงเลยนะครับ สภาพเลยดูไม่จืดเลยตอนนี้ นี่ครับ นี่แหละคือปัญหาในการจัดสวนถ้าฝนตก เสร็จเลยครับแฉะมาก รถก็เดินไม่ได้นะครับรถเครื่องจักรกล ติดทันที นะครับ ดูครับ เดี๋ยวเดินไปดูข้างหน้าอีกครับที่เราเคยปรับ ตอนนี้จะเดินยากหน่อยนะครับแฉะมากเลย ไม่ไปที่หัวครับแฉะมาก นี่ฮะ ในสภาพนี้ครับดูเท้าก็ดูแล้วครับ เละแค่ไหน นะครับ ติดหนึบ งั้นไม่ต้องพูดเลยว่ารถไถจะวิ่งได้ไหมวิ่งไม่ได้แน่นอนครับติดหนึบ ติดหนึบครับติดหนึบ สภาพสวนขายเราที่เรากำลังจัดสวนอยู่นะครับ นี่น้ำเต็มเลยครับ ดูครับดูสภาพตอนนี้ บอกได้คำเดียวเลยว่าเละ <laughs> สงสัยจะไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับ อาจจะไปตัดต้นไม้อะไรพวกนี้มาทำนั่งร้านก่อน นะครับ สภาพอย่างนี้คือ ไปต่อไม่ได้ครับ ผู้รับเหมาไปต่อไม่ได้ หนักเลย ไม่รู้จะอธิบายว่ายังไงนะครับ การจัดสวนที่เจอกับสภาพฝนตกหนัก แล้วก็กำลังจะปรับดินด้วยนะครับ หนักเลยนะครับแฉะนะครับ ทำอะไรไม่ได้นะครับ แฉะมาก ถ้าเมื่อคืนไม่ตกนะวันนี้น่าจะปรับดินเสร็จครับดินกำลังแห้งเลย นะครับ ถ้าเมื่อคืนไม่ตกวันนี้ปรับดินเสร็จแน่นอน ดู ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับวันนี้ คิดดูน้ำในในคลองไม่มีนะครับตอนนี้น้ำเต็มเลย เต็มเพียบเลยครับ นี่ฮะ ดูครับ รอบด้าน เนี่ยมีน้ำขังเลย <laughs> ดูไม่จืดเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องปรับเหมือนกันนะครับปรับดินแล้วก็ปลูกหญ้านะครับ แต่ตอนนี้สภาพปรับไม่ได้แล้วครับ นะฮะดูฮะดู ดูที่เท้าดู ดู สงสัยจะหมดสิทธิ์แล้วครับ ปรับดินหมดนี้หมดสิทธิ์แน่นอน น้ำตกอาจจะได้ทำต่ออยู่ครับวันนี้ แต่ว่ายังไงเราก็รอให้มันแห้งก่อนครับอีกหนึ่งวันหรือสองวันประมาณนี้แหละครับ แต่ผมก็ยังคงจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับว่าวันวันนี้เราทำอะไรบ้างนะครับ ก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆวันนี้ไม่ได้ปรับดินเราจะทำอย่างอื่น หางานทำก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด subscribe ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมทุกทุกทุกคนทุกทั่วโลกนะครับ <laughs> ฝากกด subscribe นะครับ ติดตามดูครับผม ติดตามดู การจัดสวนหย่อมนะครับ ของช่องอาเฮีย ว่าส้านนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกด subscribe เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อๆไปแล้วก็ผลงานนะครับ ผลงานสวยๆผลงานจัดสวนนะครับในช่วงนี้นะครับ ดูนะครับ ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนสวยยังไงนะครับอันนี้คือขั้นตอนพื้นฐานอยู่ พื้นฐานจริงๆครับเละตุ้มเป๊ะนะครับตอนนี้พื้นฐาน ดูสภาพนี่โอ้โห คิดว่าไม่น่าจะเป็นสวนหย่อมด้วยซ้ำไปครับช่วงนี้ น่าจะเป็นทะเลโคลนป่าโคลนนะ ภาษาลาวปลาขี้ตมครับภาษาลาวนะปลาขี้ตมนะครับตอนนี้ แต่ก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะ ดู สวยงามนะครับเพื่อเป็นสวนที่สวยงามให้ได้เพื่อให้ นักท่องเที่ยวนี่เข้ามาเซลฟี่นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ชมทุกคนนะครับฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับ ก็จะได้ ดูคลิปต่อๆไปนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ผมก็ขอ ฝากให้ ทุกๆคนนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเงินทองไหลมาเทมาทุกๆคนนะครับ เงินใช้อย่าขาดมือนะครับขอให้มีมาตลอดจะขาดก็มีมาตลอดนะครับเงินทองสำคัญที่สุดคือปัจจัยหลักนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ